ที่นี่คือร้านอาหารสไตล์ยุโรปค่ะ ซ่อนตัวอยู่แถวลพบุรี
เส้นตลาดแซดวันลพบุรี
ร้านอยู่ซอยจอมพลป.1 เยื้องกับทเวนตี้ที่ร้าน
ที่
Uncle Kevin นะคะ จะเป็นร้านอาหารสไตล์ยุโรปค่ะ มีเครื่องดื่มด้วยนะ
กาแฟพรีเมียม
อาราบิก้า 100% บราซิล ถูกใจคนรักกาแฟนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มแบบ non-coffee ด้วยค่ะ ถ้ามาร้านนี้เมนูนี้ห้ามพลาดค่ะ พิซซ่านาโปลีนะคะแป้งบางนุ่มหนึบนะคะ
แป้ง
แล้วก็คือขอบเนี่ยฟูนุ่ม ที่ร้านทำแป้งเองค่ะ แล้วใช้วัตถุดิบนำเข้าจากประเทศอิตาลีด้วยนะ
พิซซ่านาโปลีแท้ๆกดแล้วขอบต้องฟูคืนตัว
เมนู egg Benedict นะคะ
เป็นเมนูบรันช์สไตล์ยุโรป
หน้าตาก็จะเป็นขนมปังที่มีไข่ลวกและก็ เบคอน
I love bacon I love ไข่เยิ้ม
เมนูนี้อร่อยกินง่ายค่ะ นุ่มละมุน ถ้าอยากทานอาหารไทยที่ร้านก็มีนะคะที่เราสั่งมาก็คือข้าวคลุกกะปิ
ที่
เมนูนี้นะคะ ไก่สอดไส้ซอสแฮมนะคะ คือจะใช้อกไก่แล่บางค่ะ ด้านในก็จะเป็นแฮมนะคะ มาพร้อมกับมันฝรั่งทอด เมนูนี้รสชาติจัดจ้านใช้ได้เลยค่ะ กุ้งเด้งเส้นนุ่มหอมเครื่องถึงใจ ถ้าอยากกินอะไรเบาๆไม่หนักเกินไปแนะนำเลยค่ะ สลัดเบคอนน้ำสลัดเขาอร่อย เมนูเบเกอรี่และเครื่องดื่มนะคะ ก็พร้อมให้บริการ
ที่ร้าน Uncle Kevin ใส่ใจเรื่องความสะอาดมากค่ะ แอบไปรู้มานะว่าเขาเนี่ยใช้เครื่องล้างจานระดับโรงแรม และที่สำคัญมีการฆ่าเชื้อและผ่านความร้อนสูงก่อนเสิร์ฟทุกจานนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าได้รับอาหารที่อร่อยสดสะอาดและพนักงานนะคะ มีการบริการที่ดี
พร้อมบริการจัดเลี้ยงทั้งในและนอกสถานที่